ประมวลสักนิดหนึ่งไหม ในประเทศสำคัญของโลกใบนี้เขาเตรียมรับมือจีนเขารอรอประชุมวันที่ห้ามกราคมนะ
ค่ะ
ของญี่ปุ่นเนี่ย เขาตรวจโควิดคนเดินทางมาจากจีนเริ่มสามสิบธันวาคือเริ่มวันนี้เลย
และถ้ามีเชื้อก็คือกักตัวเจ็ดวัน
อินเดีย
อินเดียเขาก็ตรวจโควิดไม่ใช่เฉพาะคนที่มาจากจีนนะคะแต่รวมถึงคนที่มาจากญี่ปุ่นเกาหลีใต้และไทยด้วย
ถ้าบวกก็กักตัว
ค่ะ
อเมริกา
ผู้เดินทางจากจีนต้องแสดงผลตรวจโควิดเป็นลบของเขาเริ่มวันที่ห้ามกรา
อิตาลี
บังคับตรวจหาเชื้อโควิดสำหรับผู้ที่เดินทางมาจากจีนค่ะแล้วอิตาลีก็ยังเรียกร้องให้สหภาพยุโรปตรวจโควิดผู้ที่เดินทางมาจากจีนด้วยทุกประเทศ
ขณะที่ไทย
เตรียมประชุมห้ามกราคม
ขณะที่อิตาลีย้อนไป นายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีอิตาลีแถลงนะครับว่า อิตาลีหวังนะ สหภาพยุโรปจะเอาตามอิตาลีในการตรวจโควิดนักเดินทางทุกคนที่มาจากจีน หลังอิตาลีเขาพบผลบวกในเที่ยวบินจากจีนเป็นจำนวนมาก เมโลนีบอกนะครับว่าสถานการณ์การระบาดของโควิดอิตาลีอยู่ภายใต้การควบคุมอิตาลีนะ
แต่ตอนนี้ที่จีนนะมันเกิดสถานการณ์ใหม่ดังนั้นเราต้องรับมือกับสถานการณ์ที่จีนด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าหน้าที่สหภาพยุโรปยังไม่ได้ตอบตกลงคำแนะนำจากอิตาลีนะคะว่าตกลงยุโรปทุกประเทศเนี่ยจะตรวจโควิดผู้ที่เดินทางมาจากจีนหรือไม่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะมีผู้โดยสารเที่ยวบินจากจีนมาสองเที่ยวบินมาลงอิตาลีเที่ยวบินแรกเนี่ยเก้าสิบสองคนครึ่งหนึ่งคือสามสิบห้าคนติดโควิด ส่วนเที่ยวบินที่สองผู้โดยสารหนึ่งร้อยยี่สิบคนติดเชื้อหกสิบสองคนก็คือ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
ท่านผู้ชมฮะ ย้อนกลับมา จีน ทางการจีนผมใช้คำว่าเปิดเต็มพิกัด เต็มคาราเบล จีนเปิดเผยรายละเอียดมาตรการผ่อนคลายโควิดมากขึ้นโดยระบุ จะยกเลิกจุดตรวจ ประชาชนไม่ต้องแสดงรายละเอียดสุขภาพระหว่างการเดินทางข้ามมณฑลอีกต่อไปในช่วงการเดินทางสัปดาห์ตรุษจีน ซึ่งจะมีชาวจีนเดินทางทั่วประเทศมาก เจ็ดถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ทางการจีนระบุว่าประชาชนต้องเดินทางโดยไม่มีการถูกสกัดหรือถูกตรวจตาม checkpoint ต่างๆบนทางหลวงและ เพื่อให้การเดินทางระเบียบเรียบร้อย ไม่มีการตรวจโควิด สั่งให้กสมาคมในพื้นที่ท้องถิ่นเพิ่มความถี่ในการให้บริการระบบขนส่งสาธารณะเดินเดินทางกันเต็มที่
เพื่อให้
ไม่ต้องสกัดกันแล้ว
ใช่เพื่อให้การเดินทางช่วงตรุษจีนเป็นไปอย่างราบรื่นที่สุดค่ะ
กระทรวงต่างประเทศของจีน
เผยสถานการณ์โควิดที่กรุงปักกิ่งนะคะระบุว่าผ่านจุดเลวร้ายที่สุดไปแล้วและถือเป็นเมืองแรกของจีนที่ก้าวไปถึงจุดพีคของการระบาดค่ะนับตั้งแต่รัฐบาลจีนเริ่มผ่อนคลายมาตรการโควิด
ทางหวังปินโฆษกกระทรวงต่างประเทศหวังเหวินปินเนี่ยบอกนะฮะว่าการระบาดในจีนเป็นไปตามที่คาดการอยู่ในภาวะควบคุมได้เป็นส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
อย่างกรุงปักกิ่งเนี่ยผ่านจุดพีคไปแล้วเป็นที่แรกภาคการผลิตวิถีชีวิตพลเมืองค่อยๆกลับสู่ภาวะปกติแล้ว
คำแถลงโฆษกทางการจีนเกิดขึ้นหลังจากมีเอกสารรั่วออกมาว่ายังไง
รั่วออกมาจากที่ประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติจีนสัปดาห์ที่แล้วค่ะโดยระบุว่า ประชากรเกินครึ่งหนึ่งจากทั้งหมด ยี่สิบสอง ล้านคนในกรุงปักกิ่งเคยติดโควิดแล้ว
ฮะ ท่านผู้ชม
ครึ่งหนึ่งของกรุงปักกิ่งค่ะ
เมื่อวานนี้คุณหมอ Thira Woratanarat อาจารย์คณะแพทย์จุฬา ท่านโพสต์ข้อความนะ ท่านเสนอให้มีมาตรการที่สมเหตุสมผลกับการรับมือกับการเดินทางของนักท่องเที่ยวจีน โดยระบุนะครับว่าบางคนอาจจะมองว่าการปิดกั้นหรือคัดกรองอาจจะมีประโยชน์น้อย ในการสกัดกั้นเนื่องจากโควิดกระจายไปทั่วโลกทั้งไทยทั้งต่างประเทศ แต่ถ้าคำนึงถึงผลกระทบ การนำเข้าสายพันธุ์ต่างถิ่นที่มากับกลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
มันจะส่งผลต่อสัดส่วนสายพันธุ์ที่ระบาดในพื้นที่ค่ะ
โดยจะเปลี่ยนแปลงนิเวศการระบาดในประเทศนั้น
อาจจะกระตุ้นให้มีการแพร่กระจายที่มากขึ้นไวขึ้น
และ
ผสมจนเกิดสายพันธุ์ใหม่ที่พัฒนาสมรรถนะไปมากกว่าเดิมได้
อาจารย์หมอธีระบอกปัจจุบันในจีนมันคือ บี เอฟ เจ็ด สายพันธุ์นี้เป็นหลัก
อันนี้ ใช่แล้วเกิดการระบาดรุนแรงมันจะต่างจากประเทศอื่นๆซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นสายพันธุ์ผสมนะคะ
ไทยเองตอนนี้พื้นที่หลักกลายเป็น บี เอ สองจุดเจ็ดห้า
ดังนั้นการเฝ้าระวังและคัดกรองโรคในมุมของคุณหมอธีระก็คือมีความจำเป็นที่ต้องทำ
บี เอฟ เจ็ด เนี่ยมันจะทะลักเข้ามาไหม เช็คเช่นเดียวกับหลายประเทศเขาเริ่มคัดกรองอย่างที่เรายกตัวอย่างไปเนี่ยน้องไบร์ท
อเมริกาญี่ปุ่นไต้หวันมาเลเซียเกาหลีใต้และอินเดียรวมไปถึงอิตาลี
ก็เลยเสนอมาตรการให้ประเมินอาการด้วยตัวเองและคัดกรองด้วย เอ ที เค เมื่อถึงสนามบิน
อันนี้จะช่วยตรวจสุขภาพของนักท่องเที่ยวได้อย่างดีมีประสิทธิภาพค่ะ
อาจารย์บอกก็เตรียมโปรแกรมเสริมเลย
ค่ะ
สมมติว่าตรวจ เอ ที เค เจอก็โปรแกรมเสริมให้เขาใช้เลย
ที่มันเหมาะสมค่ะสำหรับกลุ่มที่ติดเชื้อโดยเฉพาะ
และต้องรณรงค์ให้เขาใส่หน้ากากระหว่างเดินทางในประเทศไทยไม่เจ็บป่วยระหว่างทริปและนโยบายจัดหาวัคซีนล็อตใหม่
ไบวาเลนต์เพื่อเอามาใช้ในประเทศไทยโดยเร็ว
และกระตุ้นประชาชน ให้เตรียมพร้อม ภาคบริการต่างๆก็ต้องมีการเน้นย้ำฝึกอบรมต่างๆอาจารย์หมอธีระบอกบทเรียนสองปีที่ผ่านมาทุกคนจำได้ใช่ไหมมันเกิดอะไร
ทราบดีทุกคนย่อมทราบดีว่าเกิดอะไรขึ้นมาบ้างเพราะเหตุใดควรนำมาใช้เพื่อปรับปรุงแนวทางการปฏิบัติให้ดีกว่าเดิม
อ้อมีข่าวนี้ ท่านนายกเมื่อวานนี้เรียกรัฐมนตรีท่องเที่ยวกับผู้ว่าททท เอาตกลงไปคุยเรื่องอะไร ไปหารือกันปรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้าอ๋อได้มอบหมายให้ไปดูเรื่องจีนด้วยน้องไบรท์
ค่ะ ใช่คือนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเป็นลูกค้าหลักของไทยนะคะ
อืม
ในระยะต่อไปจากนี้ดังนั้นโควิดคลี่คลายเขาก็จะมาช่วยเติมเต็มโดยเฉพาะในช่วง low season
ผู้ว่าการท่องเที่ยวบอก
ใช่ค่ะ
อืม ทั้งนี้ทั้งนั้น
คือไทยเนี่ยไม่ได้เตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากจีนเป็นพิเศษเพราะว่า
ไม่ใช่ต้อนรับมาตรการรับมือ
ค่ะ
อย่าใช้คำว่าต้อนรับอย่างเดียวมันต้องสมดุลนะ
ค่ะคือท่านบอกอย่างนั้นนะนะคะว่าภาคเอกชนก็อยากจะให้เป็นไปตามกลไกปกติเหมือน นักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศอื่น
อืม อ้าวท่านผู้ชม คือในโลกในหลายประเทศ เขาทำกับนักท่องเที่ยวจีนต่างจากประเทศอื่น
ค่ะ
ชัดเจน
ใช่ค่ะ
ตัวไหม แต่ต้องรอดูครับท่านผู้ชมฮะ